โอเคครับผมสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันใน Seven Days to Die part ที่ ยี่สิบห้า กันแล้วนะครับผมอ่าโอเคสารพัดนี้ของเรานะครับผมก็เรามาอยู่ที่เมืองนะฮะเมืองของซากปรักหักพังนะครับผมเป็น อ่าทาวป่ะวะ แปลว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะเฮ้ยเอ๊ะ โดดมาแล้วไหม โดดมาไหม เอ้ยไม่ตายวะ ถึกจังวะ ผมอ่าโอเคครับวันนี้เราจะมาสำรวจอ่าพื้นที่ของ โซนแถวเมืองใหญ่นะฮะ พอดีขี่เจอมาก็อยู่ตรงข้ามกับตรงที่เรา อ่าทำคลิปเมื่อ part ที่แล้วของเรานะฮะ ก็ จากที่ผม เอาไม่ตายวะ โอเคแป๊บนึงนะ อ่าจากที่ผมสำรวจมานะก็จะเป็นแบบ มีพื้นที่ที่ฟาร์มได้กับฟาร์มไม่ได้นะผมก็ ตรงนี้ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าฟาร์มไม่ได้นะครับผมมันโล่งเกินไปมันไม่มีของแต่ถ้าเป็นแต่ตรงแบบประมาณนี้อาจจะมีของหน่อยนะ เนี่ยก็มัน part นี้ก็อาจจะฟาร์มแบบแป๊บเดียวเลยให้จบๆไปเลยนะ ก็แบบจะเร่งจะเร่งคือรีบขึ้น ข้างบนไปเลยฮะ ดีไม่ดีของอาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้เดี๋ยวผมจะรีบฟาร์มแล้วก็ รีบจบ part แล้วกันนะฮะจะรีบต่อบล็อกนะรีบไป เดี๋ยว part นี้เราจะฟาร์มตรงนี้เสร็จแล้วผมเดี๋ยว part หน้าเราจะไป สำรวจตาม อ่าเดี๋ยวขี่วนดูว่ามันมีอะไรบ้างให้ฟาร์มแถวๆนี้นะฮะ ก็เราจะไปหา trader ด้วย ผมไม่รู้ว่า trader อยู่ตรงไหนนะ แต่รู้สึกว่าข้างบนนี้โคตรอันตรายเลยเนี่ยมันน่าของมันน่าจะอยู่ตรงโอ้ยโอ้โหเดี๋ยว อะไรนกนกจ๋า โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โห โอ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มาเลยก็เป็นประเด็นเลยอุ้ยระเบิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์พวกนี้ก่อน อุ้ย โอ้โหแค่แค่พื้นที่แรกก็ เจออะไรอย่างนี้แล้วนะฮะ ถ้าไปที่ต่ออื่นเนี่ยตรงอื่นเนี่ยจะไม่หนักกว่านี้หรอครับเนี่ย มันจะมีตึกที่สูงอยู่ฮะเนี่ยตึกนะตึกนั้นนะ อันตรายเหมือนกันดิเลย แถวนี้นกเยอะชิบเป่งเลยเดี๋ยวต้องเคลียร์ก่อน โอ้ย กลัวมันตบ เสาร่วงจังวะ เดี๋ยวลงก่อนลงก่อน มันไปออกกันที่เสาอะเออมันตบร่วง เฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เยอะไปเป้าครับ โอ้ย ไปอออะไรกันตรงนั้น โอ้ย โอ้โห โอ้โห แค่มาตึกแรกก็เอาแล้วเหรออุ้ยกระสุนหมด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ เราต้องควักปืนที่แรงที่สุดนะยิงหน้ามันเลย เดี๋ยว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  ขอกระเป๋าก่อน โอเคกระสุนนิดหน่อย ตรงไหนวะ มันยังเหลือซอมบี้อยู่เนี่ย โอ้ย ตายยากซะด้วย วิ่งกันละวัน เดี๋ยวนะ อยากเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่เคลียร์พวกนี้มันไปไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโอ้โหอะไรวะน่ะ ไม่ได้ฮะมันต้องเคลียร์จริง หมดหมดโอ้โห กระสุนเก้ามอหมดแป๊บนึง โอเค โอเคน่าจะหมดปัญหาแล้วนะฮะเฮ้ย โอ้ยเพียบเลย เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนนะเยอะไปแล้ว โอ้ย ตึกเล่นตึกแรกก็เล่นตัวแล้ว ใจเย็น โอ้มันจะฟ้าไปหมดจริงวะพานนี้ โอ้ย ยังเถื่อนซอมบี้ โอ้โหเรียก เรียกทำไมตัวนี้ไม่เอามันมันจะพ่นกรดอะมิโนใส่หน้า โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เยอะเยอะไปไปนอนนอนลงไป นั่นแหละ supply อยู่ตรงไหนวะ ไม่ตายเดี๋ยวแต่ตรงนี้ผมเห็นประตูนะ ประตูเปิด โอเค ปืนโอ้โห ไม่ drop ปืนเลยเว้ย ไม่ตายเถอะ ของอะไรโอ้โห อันนี้ก็สิบโมงแล้วยังไม่ได้อะไรเลยนะชิ้นเป็นอัน นะฮะถ้าเราเสียเวลาขึ้นมานี่คือตายแน่ๆเพราะฉะนั้นเรา นี่แหละครับทางที่เร็วที่สุดคือขึ้นมาข้างบนแล้วตอนนี้ล็อกพิกก็ไปแล้วสอง โอ้สามแล้วนะฮะ เดี๋ยวพังบ่อยครับเดี๋ยวหมด ยังไม่เหลือที่ฟาร์มโอเค อู้หน้าไม้นะอุ้ยกระสุนเพิ่มเลยเยี่ยมเลย อุ้ยอะไรอะ หืมมอดเหรอ โอเค โอ้โหนึกว่ามอด โอเค เดี๋ยวจะไปที่ต่อไปกันเลยนะครับผมเพื่อการเสียเวลา มีระเบิดปะวะ โรงงาน เฮ้ยมีตัวนี้เหรอวะ อ้าว ตายซะแล้ว เฮ้ยพื้นที่น่าจะกว้างอาจจะมีของก็ได้นะฮะ ถ้าผมเดา ไม่ผิดนะ โอเคฮะ นี่ก็สิบเอ็ดโมงแล้ว เป็นโรงงานที่ใหญ่นะ เดาไม่ยากฮะถ้ามีตัวพิตัวแบบพวกพิเศษแบบ ตัวเขียวๆโผล่ก็จะน่าจะแสดงว่าน่าจะมีของที่ drop ดีนะฮะ พวก supply แหละ แต่ถ้าไม่มีแสดงว่าเป็นพื้นที่ธรรมดาทั่วไป ตอนนี้มันวิ่งมาเต็มแล้วนะ เจ้าเอ เอ เอ หันมาเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรนะ ด้านบนด้านล่างมีอะไรปะ ไม่ด้านล่างมีของทางไปหรือเปล่า ว่า เป็นไปได้ว่า อาจจะมีของดีก็เป็นไปได้ อุ้ย เมาส์ผมก็เร็วซะเหลือเกิน ตายตรงนี้นี่ตรงเนี้ย เฮ้ย อะไรวะ ขังตัวเองนะทีนี้เอา เฮ้ยเฮ้ย เอาละ มันขังตัวเองออกจากโลกภายนอก คือโดนนี่ก็จบเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยมันมีระเบิดวะ เฮ้ยมันมีระเบิดวะ โอ้โหระเบิดเพียบเลย เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วระเบิดเยอะเกินว่ะ ตัวระเบิดไปเนี่ย เฮ้ยระเบิดเยอะเกินเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ดอกมาพอดี ผมเสียวระเบิดตอนนี้ผมกลัวเหยียบ แล้ว supply มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่แต่น้ำเหรอ โอ้ตรงฝั่งนี้ประตูตบปะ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 แปะมากเลย ตบเลนก่อน อืม เหมือนเอาตูมาฆ่าระเบิดเยอะเกินอ่ะ มันมีอะไรก่อนในน้ำเนี่ย ไม่มั่นใจว่ะแต่ไอโต มันตบอะไรกันวะน่ะ เฮ้ย เสียงแบบคุณ โอ้โหประตูพังแล้วล่ะดูแลทรงแล้ว เดี๋ยวก่อน โอ้ โอ้โห อะไรวะน่ะ เยอะเกิน เดี๋ยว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  โอ้ย อะไรวะน่ะถล่มวะ supply อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยหมวกกระสุนโอเค คุ้มค่ากันที่เสียไปหรือว่าด้านบนวะ เออว่าด้านบนก็มีสิทธิ์นะ เนี่ยไม้บนอะไอ้ไม้เนี่ยโอ้ยดีดู เกือบเหยียบ โอ้ย เฮ้ย ว้ายแล้วเจว่าของอยู่ข้างบน เฮ้ย มีกรีดด้วยเหรอ เฮ้ยจะมาของจะเย็นไหนว่าของ เฮ้ยซุกซ่อนเหรอเนี่ยเอาละเสียเวลากับการหาของพานี้บางจุดก็หายากนะของอะเพราะเราไม่รู้ว่าของอยู่ตรงไหนโอ้ยมีหมีด้วยเหรออ้าว อยากมีส่วนร่วมหรือยิงทิ้งก็ได้ เอามาดิ มาดิหมี มันตกไปแล้วตกไปแล้ว มันไปไหนของมันวะ อะไรวะเนี่ย งงครับตอนนี้ผมไม่รู้ว่าของมันอยู่ตรงไหนนะ ที่ผมสงสัยคือมันจะเป็นตรงไอ้ตรงระเบิดเยอะๆน่าสงสัยสุดละเดี๋ยวผมหาหมีกันเดี๋ยวมันตบทีจะตายเรายังฟาร์มไม่กี่ที่นะเนี่ย ตรงนั้นเราฟาร์มแล้วตรงนี้แล้วก็ เราจะไปตรงนี้ต่อเลยฮะ ตรงอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน ว่าตัวอื่นไม่น่าจะมีอะไรมากส่วนมาก เป็นเมืองปกติ
A few moments later.
เนี่ยมาตึกนี้ดีกว่าฮะ ลุ้นกว่าเยอะ โอเค เดี๋ยวจะปีนไปเลยแล้วกัน เราจะขึ้นตึกนี้ พอดีก็ น่าจะค่ำแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้พักกันตรงนี้ฮะแล้วเราจะไปต่อ โอ้โห เอ้ย ไอ้ยา โอ้ยไปตรงนั้นน่ะถ้าเราวิ่งไปเนี่ยเราจะรอดไหมฮะเอาชิบหายแล้วไปโหลดหวยนี่ อืม ทำยังไงที่จะวิ่งไปตรงนั้นได้เพราะว่าเรายิงปุ๊บหมากับไอ้ตัวนั้นน่าจะโผล่มาแล้วเราก็จะโดนเราต้องวิ่งจากตรงนี้ไปตรงนู้น ถ้าเราขึ้นตรงนู้นได้เราก็จะได้เปรียบก็คือต่อไปแล้วก็วิ่งโกย โกยเถอะ โกยเถอะครับ ขอร้อง เฮ้ยทางขาดเชียแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยตบแรงมาก ตบแรงมากตบแรงมากตบแรงมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยตก อย่าละอย่าละ เหนื่อยเหนื่อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นกก็เยอะเดี๋ยวเดี๋ยว แคมป์ก่อนแคมปิ้งก่อน โอ้ย เดี๋ยวแล้ว อุ้ย อยู่ตรงนี้ดีสุดละปลอดภัยก็เยอะเลย เออผ้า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  อืม ได้ที่แคมป์ใหม่แล้ว อันตรายชิบหายเลย เอ้ยตาย ไอ้นกไปไกล ยุ่ง โอ้ย ปืนพังเดี๋ยว ตาย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไงต่อวะเนี่ย อุ้ย ไอ้เชี่ย นกเวลเอ้ยตกใจหมด เกือบตกนกเยอะจังวะ โอเค เอ่อ หนึ่งสองสาม นี่แล้วก็ เฮ้ยเฮ้ย เก็บก่อน โอ้ยอย่าตกอย่าตกอย่าตกโอ้ด้านล่างเพียบเลยนกมันบั๊กอะตอนนี้ แล้วเราจะขึ้นไปข้างบนยังไงวะสองสาม เฮ้ย สาม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวติดมุมติดมุมเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ย แย่ละแย่ละแย่ละ วาย อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวโอ้ย ชิบหายแล้ว ไม้หมดค้างค้าง โอเค เหลือให้ต่อบล็อกนิดหน่อย โอ้บล็อกพังหมดเลยแย่ละ เฮ้ย เฮ้ยออกไปไกลๆอย่ายุ่ง ลงไปไกลๆเฮ้ยหมาก็มาที่นี่เอาโอเคแล้วก็หายไปโอเค โอ้โหได้เดคอนมาแย่แล้วไม้ไม่พอไปไงวะโอ้ติดแงกอยู่ตรงนี้ชิบหายแล้วอ๋อ เสียเวลาเกิน เวลามันเดินไวจังฟะ โอ้โห Holy shit โอ้โห ตบได้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ดิ fucking shit ดักเลยเหรอ อืมตัวเรียกกรีซ เฮ้ยอะไรวะ โอ้โห สึกหน่วงๆแฮะโอเคตอนนี้เรามาถึงข้างบนแล้วก็ เราจะเปิดปุ่มตรงนี้ ที่เราจะไปฝั่งโน้นโอเคฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะเปิดมาแล้วบล็อกมาเลย <laughs> บล็อกทางโอเคกระสุน ยา อะไรช่วยได้ไหม เอ๊ะอันนี้ อ่ากินโอเค ปืน โอ้โห drop ว่ะ แต่ซื้อมาแล้ว มา drop แล้วตอนนี้ โอเคก็อย่างนี้ก็ไม่ drop อะ เฮ้ยเอาว่ะ ผมจะไม่ drop ของนี้ซะแล้วแค่ขึ้นมาก็ลำบากแล้วครับไม่ไหว เออทีเดียว เฮ้ยอะไรเนี่ย อือหือ ของบางทีก็ ให้อะไรที่เป็นดีๆมีประโยชน์หน่อยเถอะครับ เฮ้ยเหนื่อยใจ เดี๋ยวน้ำมันก็จะหมด เนี่ยตรงเนี้ย แน่ๆอาจจะมีของนะ นะที่ผมสงสัยนะตรงนี้ ด้านบนน่ะ ด้านบนน่ะแน่ๆ อาจจะมีแน่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า โอเค ทางหน้ามามากเลยโอเค เฮ้ย ไม่พังใช่ไหม เฮ้ยติด เฮ้ยเฮ้ยเอา เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยติดบั๊กเดี๋ยว โอเค โอ้ยเมื่อกี้ติดบั๊กนะฮะ อ๋อ <laughs> โคตรมึนเลยแค่จะเดินติดเอาอ๋อมึนอีกแล้ว เส้นทางมีของไม่เอ่ย โอ้โหนี่ไง supply ไงนี่ผมสงสัย นี่จริงๆด้วย เป็นจังไดล่ะ ฮ่า โอ้โหของแน่นว่ะตรงนี้ โอ้โหซอมบี้แน่นด้วยเกิน มันมาแล้ว โอ้โห เดินมาก็ด้วยจะไม่มีซะอีก เดินมาก็ด้วยจะไม่มีซะอีก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืมอืม กระสุนโอเคฮะ ของเต็มลืมเอาของไปเก็บเออผมต้องทิ้งของบางส่วนนะฮะของมันเต็มจริง แล้วจะทิ้งอะไรดีนี่เลยเฮ้ยน้ำผึ้งไม่ได้ เอออันนี้ ปลอกกระสุนอันนี้ต้องเน็บเลยแล้วก็ ฉับห้าฉับหก อ๋อนี่ไงใช่ป่ะ อ่าผมเห็นคอมเมนต์อันนึงของ อ่าคนดูนะครับคนนึงบอกว่าให้ดูช่องฝั่งซ้ายนะฮะตรงนี้ใช่ป่ะที่ผมสงสัย ช่องไหนที่ยังไม่เรียนหรืออะไรมันจะขึ้นรูป อ่าหนังสือที่เปิดแล้วกับปิดนะฮะถ้าตรงนี้แสดงว่ายังไม่เนี่ย หรือมันขึ้นตรงนี้แหละช่องเนี้ยเนี่ยแสดงว่าเรียนแล้ว แต่นี้ยังไม่เรียนนะฮะอ๋อ ดูตรงนี้นี่เอง โอเค ขอบคุณมากครับที่บอกผมผมก็งงมาตั้งนานว่าดูยังไง ผมก็ลืมๆเหมือนกันว่า อันไหนเรียนแล้วอันไหนไม่เรียนแล้ว ก็โอเคจะได้เข้าใจกันง่ายขึ้นหน่อย นี่ก็ทิ้งไปฮะ แต่ก็ดีนะซอมบี้โผล่มาเยอะ เกือบตายซะแล้ว มันจะได้เฝ้าเลย อันนี้เนี่ยยังไม่ได้เรียนโอเค เฮ้ยอันนี้ยางล้อ แล้วรถ แล้วก็กล่องนิรภัยอันนี้ก็เข้าวันที่สามสิบเอ็ดแล้วปืนต้องออกแล้วล่ะมั้งเนี่ยเฮ้ย โอ้โหพลิก กระสุน แล้วก็ระเบิดนะฮะ โอ้ยให้ตายเถอะ อันนี้เราก็ยังไม่ได้เรียนนะฮะเนี่ยมันขึ้นรูปหนังสือ หรือเปล่าอ่ะเอ้ยถูกแล้วล่ะ ถ้าความคิดผมถูกต้องนะก็บอกผมด้วย <laughs> แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอ้ยตายละคนดูบอกมาต้องแล้วแต่ว่าเราดันโง่เองซื้อมือฮะ ตัวพ่นโอ้โหแทบจะเยอะละ ว้ายไปแล้ว ตามหลังมาทำไมเอ๊ะได้อะไรเนาะ อาหารกับยาปฏิชีวนะสรุปคือแคมป์ตรงนี้ไม่น่าจะไหวนะฮะ ถ้าจะแคมป์จริงต้องไปแคมป์ตรงที่เรายิงไปแล้วอ่าเป็นว่าเราจะแคมป์กันตรงนี้นะครับผมก็ Seven Days to Die part ที่ ยี่สิบสี่ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ผมก็สำหรับ part หน้าจะเป็นอะไรต่อไปผมจะรอดจากพื้นที่ที่นี่หรือไม่ผมก็กะว่าจะไม่กลับบ้านแหละก็จะฟาร์มให้มันหมดแล้วก็จะไปหา trader ทีเดียวเลยละกันสำหรับที่นี่ก็ขอจบเพียงแค่นี้ผมก็ไปละเจอกันทุกคนอ้ายเหนื่อยจังเลย